สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Ace Defender นะครับวันนี้ เปิดมาก็เจอเลยครับ Apollo ทำการเข้าสู่ฉาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะน่าจะเป็นตัวละครมาใหม่ แต่แต่มาติดติดกันเลยอย่างนี้ไม่รู้จะ คงไม่น่าจะได้รีวิวในคลิปนี้นะ แต่เดี๋ยวมาดูว่ามันวิธีการหาอะไร แล้วก็จะเป็นตัวละครค่ายไหนนะ ถ้าให้เดานะ จากที่ผ่านมาเนี่ยมันอินอินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวแต่ว่าตัวค่ายปีศาจเนี่ยค่าย support ยังไม่มาเลย ถ้าตัวนี้เป็น support เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันแปลกมาก แต่ว่าถ้าให้เดาเนี่ยถ้าเป็นตัว damage เนี่ยน่าจะออกไปทาง ranger มากกว่านะดูจากทรงแล้ว แต่ถ้าเป็น support นี่จะเป็นอะไรที่แปลกมาก แต่ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นนั่นแหละครับ ranger เดี๋ยวไปดูว่าอันนี้น่าจะมาจากสมุดหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะ สมุดเป็นซุดอ๋อนี่จะน่าน่าจะมาอันนี้นี่นะ น่าจะมาจากการหมุนไข่นะ อ่า อันนี้เป็น ไอ ดี Server หนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวเซิร์ฟเวอร์แรกเลยที่ผมเล่นนะ ก็อัปเดตตรงนี้ใหม่แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ทำเพราะ ไอ ดี นี้ไม่ได้เล่นแล้ว ก็ไว้รีวิวตัวละครอะไรอย่างเดียวนะ ตัวนี้มันก็จะมีฮีโร่เยอะนะ ไอ ดี นี้มีฮีโร่เยอะ เกือบหมด แต่ว่ามันไอสามอ่าสองตัวหลังนี้ไม่มีนะ แต่ฮีโร่ก็ยังไม่เต็ม ตัวนี้เคยมามาแล้วนะ มาให้สุ่มแล้ว แต่ว่าไม่เอานะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร อันเนี้ยก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นสายอะไรนะ อ๋อ เป็นสายนักเวทเหรอ อือหือ combo กันดีมากเลยนะ ถ้าเป็นสายนักเวท ซุด ฮาเดส แล้วก็ Apollo นะ ทีเนี้ยผมบอกได้เลยว่าสามตัวนี้ที่มาใหม่เนี่ย น่าจะเข้าเข้าทีมได้ดีเลยนะ อันนี้จากการที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ว่ามันดีแค่ไหนอะไรยังไงนะ ซุด Apollo ฮาเดส แล้วก็มูหลาน แล้วก็ตัวสายฟ้า เท่ากับว่ามันก็จะมีนักเวท สี่ตัวนะ แล้วก็ ranger หนึ่ง แต่ส่วนใหญ่น่าจะมีตัวเนี้ยเป็นตัวไว้เพิ่ม damage อนูบิสเนี่ย มาดู skill skill ทำให้เกิดความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะตีทีเดียวเลย skill ตัว ulti ไม่รู้ว่าน่าจะตีหมู่หรือเปล่า passive ลดความเสียหายเหรอ อืม อืม หมายถึงว่าสามารถตีซ้ำได้ใช่ไหม อืม คือหมายถึงว่า ตีตีติดติดสองรอบใช่ไหม หรือยังไงนะ เดี๋ยว มันต้อง รีวิว ต้องไปดู ต้องไป test ดู แต่ มีเพชรอยู่แค่ไม่ กี่เม็ด เนี่ยครับ ถ้าเป็นการสุ่มกาชาของตัวละครใหม่ตอนหลังๆมา มันจะมาเป็นอันนี้เป็นเป็น เป็นครั้งแรก ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก จากปกติแล้วเนี่ยมันจะมาเป็นหน้าสมุด หน้าสมุดแบบเนี้ย แต่พอตอนแล้วก็มาเป็นเนี่ยสุ่มวงกลมที่เป็นวงล้อ แต่ตอนหลังเนี่ยเขาปรับใหม่มาเป็นแบบนี้แหละ ซึ่ง มันการันตีเลย สามร้อย ครั้งเนี่ยได้แน่ๆแล้วสีส้ม แต่ปัญหามันคืออย่างนี้ครับ มันไม่สามารถที่จะซื้อตั๋วได้ในทีเดียวนะ เนี่ยมันจำกัดแค่ สามสิบ ครั้งนะ นี่คือ เลเวล วี ไอ พี เจ็ด นะครับ ก็คือ เราสามารถซื้อตั๋วได้แค่ สามสิบ ครั้ง ถ้าสมมุติว่าเราซื้อตั๋ว สามสิบ ครั้งเนี่ย แล้วเราสะสมไอ้ตัวตรงเนี้ย ตัวเหรียญตรงเนี้ย ไว้ก่อนได้นะ มันไม่หาย เพราะว่าผมเคย ผมเคยสะสมไว้อยู่ ทีเนี้ย คือตอนนั้นผมไม่รู้ไง จากไอ้ตัวฮาเดสนั่นแหละ ผมเคยซื้อสะสมไว้อยู่แล้วมันใช้ไม่หมดแล้ว มันดองมันหน้าฮาเดสแล้วก็มาซื้อได้ สามสิบ ครั้ง ตอนแรกก็นึกว่ามันสามารถซื้อได้หมดเลย แล้วก็แบบสุ่มแต่ครั้งเดียวจบเลย แบบสุ่ม สามร้อย ครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้นะครับ ก็ ถ้าสุ่ม สามร้อย ครั้งเนี่ย มันก็จะมีให้เลือก ก็เราก็จะเลือกได้ แต่ถามว่าการันตีแน่ๆเลยเนี่ย สามร้อยห้าสิบ ครั้งน่าจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเราจะเอาตัวละครใหม่นะ คือเราสามารถเก็บ เก็บเหรียญไว้ เนี่ยซื้อเก็บเหรียญไว้ นะ แล้วก็เอาไว้สุ่ม ถามว่ามันต้องมาทั้งหมด สิบ รอบ สิบ รอบ สิบ ตัวละคร เราถึงจะสามารถ สุ่มต่อไปได้ ผมว่ามันไม่มีความจำเป็นนะ เดี๋ยวมันก็จะมาให้ในวงล้อวงกลม เหรียญในตรงนี้มัน ไม่แน่มัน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  เขาเรียกมันจำกัดการซื้อ แล้วมัน โอกาสออกมันยากเนี่ยถ้าอะไรเนี่ยแปดสิบครั้งได้แน่นอนนะ ก็เท่ากับว่าหมุนแปดสิบครั้งได้แต่ทีเนี้ยปัญหามันคือเนี่ยแหละ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเรา ซื้อดองไว้ก่อน นะก็เก็บไว้ เนี่ยครับ มันก็จะบอกเราไม่พอแหละ โอเคก็เดี๋ยวไว้รอ อ่ารอตัว ที่เป็นวงล้อมาดีกว่านะครับแล้วสะสมเพชรไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นเติมเงินก็จะได้เลยนะก็คือ อัปเดตรางวัลแจกฟรีเนี่ยเราจะต้อง อ่านี่แล้วก็มียอด ยอดสะสมยอดการเติมก็จะได้ตัวละครเลยนะครับเปลี่ยนและเป็น Apollo ก็ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูว่ามัน เป็นตัวสายนักเวท speed ตีสักเจ็ดร้อยแล้วกันถือว่าเป็น speed ที่เร็วนะพอกันกับตัวนี้ ความหมายน่าจะ เปิดก่อนได้เปรียบประมาณนั้นก็คือหมายถึงว่าตีเป็นตัวแรกของทีม นะครับถ้าเราไม่ได้เอา ถ้าเราไม่ได้เอาตัว แต่อย่างจี้ยานลงนะถ้าอย่างจี้ยานลงก็อย่างจี้ยานจะตีก่อน นะเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่า speed ตรงนี้มันเยอะเนี่ยมันจะตีมันจะตีก่อน นะในทีม ก็คือถ้าเกิดว่าอย่างจี้ยานลงเนี่ย มันเจ็ดร้อยมันก็จะตีก่อนแต่ถ้าไม่มี Apollo จะตีก่อน แต่ถ้ามันเป็น skill buff อย่างที่บอกว่าสามารถตีโอกาสตีได้สองรอบนี่ถ้าเกิดว่ามันติด มันก็ตีสองรอบเลยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยว ตอบไม่ได้จริงๆนะต้องต้องต้องรอดูรีวิว ไม่น่าจะยังน่าจะยังไม่มีมั้งเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอดูว่า ต้องรอน่านี่น้องต้องต้องต้องดู ต้องรอดูในวันพรุ่งนี้หรือวัน อีกสักวันสองวันไม่รู้ว่าจะมีคนปรับเข้าทีม ไหม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามัน ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ตอนรีวิวคลิป Apollo